นานี่ ท่านผู้ชมดูนี่สิไอ้เหี้ย Klassic Reptile ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วอะ Klassic Reptile อะ ก็คือผมยังเก็บลูกตานี้ไม่ครบนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปเก็บ126 125 99เอาโวโอ้โห โอ้โหเหี้ยแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับก็วันนี้นะก็เป็นวันที่ กูเก็บครบนะครับผมนะ ก็คลาสสิกไอ้เหี้ยนี่มันก็จะมาในรอบหลายปีนะครับในรอบหลายเดือนสิ กูเล่นมา2 เดือนแล้วมันก็เพิ่งโผล่มาไอ้เหี้ย โอเคครับผมเดี๋ยวเรากดสตาร์ทเลยนะครับ summon เลยนะ เรากด summon ละ โอเคครับผม มันให้เราตีได้เรื่อยๆใช่ไหมวะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับถ้าผมแบบ ปิดป้าดอะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม จะพยายามทำให้มันไม่ปิดป้าดนะครับผมโอเคป่ะโอเคโอเคมา ไอจีไป แล้วอันนี้นะครับผมจะใส่เป็นเอา คิดก่อนแล้วกันนะครับ นี่เราใส่เป็น equipment ของมันเลยนะครับอ๋ออันนี้ชิไลลายู เอ้ย ชิไลลุคุไนนะครับ เอ้ยจะชิไลลายูเฮียอะไรแต่ อ๋อมันโหเล่นหมดเลยเหรอ โอเคเราลอง
สนุกสุดฟันกับแฟนต้า
ฟังโฆษณานะครับ
มันเข้ากันทุก snack
โอ้เป็นปากครับเป็นปาก
ใหม่แฟนต้าไม่มีน้ำตาลอร่อยซ่าต้องลอง
ไม่มีน้ำตาลครับไม่มีน้ำตาลโอเคโอเคก็ไปลองแดกกันได้นะครับผม โอเคงั้นผมมาเล่นกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าครั้งเดียวจะผ่านไหมนะก็ต้องลองนะครับผมต้องลอง น่าจะผ่านเลยนะครั้งเดียวอะ โอ้ ก็น่าจะผ่านนะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาว มาใช้ special 2ครับ โอ้โหขยะว่ะ มา special 2เลยครับ โอเคบุ้ม แล้วก็ติดไฟครับติดไฟบุ้มแตกแล้วก็เรา จากนั้นเราก็จะได้ตัวมันมานะครับผมก็ ตัวดีอยู่นะตัวนี้โอเคเราจะได้ตัวมันมาแล้วโอเคครับ ของผมจะเป็นฟิว1แล้วนะครับผม นี่ครับโอ้โหเกมนี้จบโคตรไวอ่ะ เฮียแม่งเล่นแป๊บเดียวไง ฉะนั้นนะครับมันก็เสียหายไปแล้วนะครับผม ก็นั่นแหละมันหายไปแล้ว โอเคครับ จริงๆใจนึงก็อยากสุ่มแพ็คนะครับ แต่ผมจะรอวันนี้นะ ผมจะรออันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผม สุ่มแพ็คไหนนะครับ ระหว่างแพ็คนี้ครับกับแพ็คนี้ครับ ผมจะรอเก็บโซครับ ให้มันถึงสัก 4,000 up มั้ง หรือว่า 3,000 นี่แหละครับ ก็ 4 day นะครับ ผมน่าจะได้ราวๆประมาณ 1,300 นะครับผม อันนี้เราจะบวกไป 1,300 นะครับ ก็น่าจะเป็น เราเก็บได้ 2,500 นะครับ นะ เราน่าจะเก็บได้ 2,500 นะครับ ก็เยอะอยู่นะ 2,500 เนี่ย โอเค เราจะไปเล่นอะไรต่อดีล่ะ คือแบบเมื่อกี้ได้มาแล้วอะ เขาสิบรูปทายนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่นะ เราดูตัวไดมอนด์ครับ นี่ฮะ มันก็จะได้มาแล้วนะครับ ตัว Klassic Reptile โอเค ก็จบคลิปเลยแล้วกันนะครับ แบบมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟาเท่าผมไม่ได้เล่นเลยนะ คือผมได้ตัวสกาเลตมาก็แบบ ผิดหวังเลยนะครับ แล้วโอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์นะ ระวังนะครับผม ระวังกูจะไปตอบนะครับ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย เฮ้ย สุ่มแพ็ค 300อ่ะ มันมีคลิปของผมอยู่นะที่ผมสุ่มแพ็ค 500อ่ะ เอ้ย สุ่ม 5,000 โซครับ แล้วมันจะมีโอกาสได้จอห์นนี่นักบอลนะครับ ก็ไปดูซะนะ คือผมไม่ได้มา3ตัวเลยนะตอนนั้น นะ ไปดูด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบกดแชร์นะครับผม แชร์ แชร์ แชร์เลยนะ โอเค คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน ครับ โอ้ย พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่แบบ วันนี้คือผมอัดวันที่ 30 นะครับ พค พรุ่งนี้วันที่ 1 มิยอ กูต้องเรียนออนไลน์ครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ในการทำคลิปแบบเนี้ย ก็ยังไงเนี่ยนะ คือผมอยากเล่นไอ้ tower นี้ให้จบนะครับ แต่ว่า ดูสิครับ ดูที่มันให้กูเล่นนะครับ ดูที่มันให้กูเล่นอ่ะ โอ้ย เชี่ย โง่ไอ้แก่ แม่งใช้แบบ คือแบบแม่งใช้เลยอ่ะ แม่งใช้3 บาร์นะ เอ้ย ทุย 3 พลังงานนะ แม่งโคตรเปลืองครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ <sighs> พรุ่งนี้น่าจะได้อีก คอนเทนต์หนึ่งนะก็น่าจะเป็นแฟชั่นวอลประกาศนะครับ รอบ 3 มั้งนะ โอเค ก็วันที่เท่าไหร่นี่แหละ วันที่ 3 มิยอมั้งนะครับ ผมว่าน่าจะได้มาสุ่มนะครับ สุ่มอำลานะครับ สุ่มอำลาแพ็ค อันนี้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณเลือกอันนี้ครับ กด4 เอ้ย ทุย กด1นะครับผม ถ้าเลือกไอ้แก่หัวโล้นเนี่ย กด2นะครับผมนะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูกันก่อนแล้วกัน มันมีแต่ตัวดีๆนะครับ ยกเว้น เนี่ยครับโก เวนโจฟูนะครับ เอ้ยนั่นแหละชินอกนะครับ แล้วก็โบน ชัตเดอร์เอ้ยชัตเปอร์ชินอกนะครับ ชัปเปอร์ชินอกโอเค ก็อีกตัวนึงก็จะเป็น โกทันเดอร์ก็อดเลเดนนะครับ แล้วก็ อินฟอร์โนสกอร์เปียนนะครับผม นี่ก็มีโอกาสได้เลมอนนะ ก็ส่วนที่เอลเดอร์กอนเนี่ยกับแวมไพร์เนี่ย แล้วก็วอลล็อกเนี่ย แล้วก็ดาร์กเนี่ย แล้วก็คลาสสิกเนี่ย คือดีหมดนะครับ ผมว่ามันดีหมดนะ โอเคก็คลิปนี้ก็มีจริงๆแค่นี้นะ บ๊ายบายครับ กูจะไม่ตัดต่อด้วย กูชิล ครับ